เอามาพี่น้องบัดนี้สวัสดีครับ
สวัสดีจ้าพี่น้อง
สบายดีพี่น้อง
มากินข้าวเฮือนมันเจ้มวยอีกอะไรพี่น้องเอ้ย
เจ้เจ้มวยกับเจ้มนบ่
เออ เจ้หรือเจียบ่เฮา
เอิ้น
สวัสดีเด้อครับพี่น้อง
บ่เอิ้นเอาน้ำซื่อๆ
เอิ้นเอาซื้อซื่อ
เพิ่นได้ปลาหมึกซุยให้กิน
พากันได้ปลาหมึกได้ไข่นี่เด้อพี่น้อง
ไข่ลูก
อืม
ไข่ลูกนกกระทา
อันนั้นไข่
อืมแกะเลย
อ่า
เออไข่นกกระทาเป็นไข่ลูกดิ
แม่นอยู่ข้างในเป็นลูกแบบคล้ายๆกับไข่ลูก
แม่น
โอ
เฮานะบ่เป็ด้
เพิ่งครั้งแรกในชีวิตที่เห็นพี่น้อง
เอาขออยู่
อืมแซ่บ
ไข่ลูกนกกระทา
แม่น
อืม
สี่สิบหน่วยห้าสิบพันเนาะน้ำมนต์เนาะ
อืม
ไอ้จิ้มมันอะไรพี่น้อง
อืม
ข้าวต้มใส่นะข้างใน
เนี่ย
เป็นอะไร
อืม
ย่านแตกเลยก็คอย
คน
ไอ้บักใหญ่
แม่นแม่นบางไง
สิบห้าพัน
พากันไปเที่ยวมา เที่ยวอีกแล้วมื้อนี้พาสมวย อันให้สมวยพาไปเที่ยวสมวยเรามีรถ
เออเนี่ย เออ
อ่า
อาศัยเย่เล่าพี่น้อง
สมวยก็อยากไป สมวยก็อยากไปคือกัน
สมวยก็ได้ใจได้ใจอยากไปใส่กับพาไปนะ
แม่นเบิ่งว่าซิตี้เด้
อืม เขาบอกว่าเขาย้ายหนี้จากบึงหวะนั่น เขาไปเฮ็ดอยู่น้องเต่าพุ่น คนขายของเต็มอยู่น้องเต่าหัน
เอานะสาวถามเด้
ต้องต้องสองจานนะแม่แม่ต้องเอาใส่อีกจานหนึง
อืม
นะสาวถามเด้เด้บาน
เออ นี่อันนี้เฮ็ดน่ะช่วยให้แยกกับว่าอันนี้
ไปบ่น้องเต่าฮะ
อืมอืม
ต้องต้องคนละจานมันจังนั้น
ตำกับสองตำเด้อพี่น้องเอ้ย
แม่นแล้ว
มีตำซั่วอันนี้ค่ะตำกล้วยทานีอันนี้ค่ะแซ่บเอา
อืม
โอ้ย
มาแล้วคุณพ่อ
เออ
จาน
ก็ว่าสิซื้อปลาเผาเอากินอันนี้
เออ
อืมน้ำลายแตก
ปลาหมึกดีกว่า
เอิ้นอ้าย นั่งนั่งทางพุ่นเอิ้น
เออ
อืม
มากินน้ำกันได้
อีมานั่งใกล้ข่อยตีเออ
เออ
อืม
เออ
เออ
สบายสบายเพิ่นว่า
หิวเข่าวบ่ติบเข่าวเด้อสะบ่อามาบ่บ่กินบ่เข่าว
เออเขาเขา
เออ
พอเซ้งเขา
เออ เนาะพี่น้อง
เออ
เออมีแต่แนวกินบ่บ่มีเข่าวซะล่ะ
แม่น
เออ
อันนี้แม่นอิหยังเพิ่นบุนี่เนาะ
เจ้าของบ้านไปเที่ยวหลายจนบ่มีข้าวกินบ่
โอ้เห็นว่าก็ได้เอออ๋อ
เจ้าของบ้านไปเที่ยวดุโพด
ว้ากินหอมพอเนาะปลาแดกเพิ่นเนาะ
อืม
นี่ล่ะของแท้เฮ็ดบ้านเฮา
เปิดขึ้นมาตึมเลยพี่น้อง
น้ำลายแตกเนาะบ่เผ็ด
แม่น
แม่น
ได้แตกเลย ถ้ากันหิวข้าวเด้เพราะว่ามันต้องเช้าแล้วเนาะ
แม่นแล้ว
หักแซ่บเนี่ยอืม
ยอด
สุดยอดอลังการเลยฮั่นนะ
อืม
เอาอัน
แซ่บแห้งก็เลยหั่นไม่รู้นี่
อืม
อืม
มาหาไม่รู้อย่าเว้าอย่าเว้า
ฮั่นไม่รู้ซื้อบอและซื้อฮั่น
อย่าเว้าอย่าเว้า
อืม
FC สิได้ยินห่านอีหยังหันไม่รู้
เออ เออ
เอาเอาตำมันนี่กับแบ่งกันไหม
บ่แบ่งดอกไปยังกินนำกัน
เดี๋ยวเอาไว้แบ่ง
เอาถ้วยมาหน่อยเฮ้ยสิใส่น้ำจิ้ม
อืม
ญาติกันกินเอานี้นะแก้วหัน
เอานี้เนาะ
พูนข้างหลังพุ่น
อันนี้อิหยังเนี่ย
อันนี้ตำซั่ว
ยังพูด บ่อัน
ห่อสม
อัน อ๋อส่วน
บวงน้ำเด้อ
บวกน้ำเด้อพอเซ็ง
โอ้
ไอเซงเอาบวงมานำ
เอ้ยไม่ไม่ ไม่ตะเกียบมีแล้วไม่ถูก
อืม เอาพี่น้องมากินมาบัดน่ะ
เออ ไม่สู้เขา
โอ้มันใส่มาได้เกียบเนาะนี่พี่น้องเอาเอาเป็นกับเขาหมด
อืม
อืม แทบอยู่
แบบเนาะ
ทางไหนแม่ถือเนี่ย
ทางใดก็ได้จับรถอืม
ทางไหนก็ได้บ่
ได้เบิดกูทาง
เอาเอาผัก
อ่าสาวหมวยส้มว่าร้านไม่รู้อีหลีได้อันนี้ก็ไม่รู้
เอาเอานั่นนั่นนั่นบ่ บ่นี่นี่นี่
เออมีวีรกรรม
อืมมีหลักกรรม
เออประวัติศาสตร์
อันนี้หวานโพดบ่จากกันสิซิมเลย
ก็ดีคือกันได้มีประวัติศาสตร์บ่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 หวานบ่หวานแซ่บ
เออ
ถ้าตำกล้วยต้องหวานเนาะกล้วยเนาะ
อืมกล้วยน่ะต้องหวาน
ประวัติศาสตร์บ้าวเพชรยังอะเนาะ
อืม
อ้าวเบิดแล้วบ่
ตกห้านเพิ่นพี่น้องเอ้ย
โอ
แซ่บไปเลย
้
อืมสาวมันท้ายกล้องบ่ทัน
อืม
สาวมวยเลยได้บอกหยอกว่าร้านไม่รู้ร้านเพิ่นมันเป็นร้านไม้เนาะอ้ายเนาะไม้มันมันได้ไม้มันมันผุวันน่ะ
มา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 นั่งมานั่ง
บ่เป็นยางไปเหยียบไม้รู้บึ้มเลยลงไปจำเครื่องตู้เลยพี่น้อง แล้วมวยเลยบอกหยอกว่าร้านไม่รู้
มานี่ปึ๊บ
เอาไปทางอะไรเพิ่นรถ
ใส่ผักนะเอาผักกันใส่น้ำกันเอาจับดูขอโทษขออภัยเด้อพี่น้อง
อ่า
อ่าแล้วก็กินมาแก้ใส่
ไปก็ได้นะ
แล้วถ้าปลาแดกเพิ่นหอมเขาอีหลีเลย
น้ำ
อืม
อืม
ไปจะกินสมหมู
อืมเปิดมือ
ได้หลายได้เนาะกินเนาะ
เออนี่ว่าอันนี้ก็ใส่ส่วนแล้วนะอันนี้เนาะ
เอาแล้วมาสมวยมามา
อ่า
ไปซื้อข้าวก่อนเนาะ
ยังว่าไปซื้อเขา
บ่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 
ปั้นหนึ่ง
ถ้าบ่มีก็บ่กิน
ไปซื้อข้าวบ่มีอยู่
ว่าว่าว่ากินนั่นน่ะอืม
เช้านี่ก็สงสัยน้องปิ่นเอาหมูมากินแล้วก็เลย
เออเออครับครับ
บ่บ่กินนี่ก็ได้
อืม
เอาเอาจกใส่จาน
อืม
กินกินเลย
เออเออ
เพิ่นบ่มาข้าวนะเมื่อคืนนี่
เอากินตำซั่ว
บ่เป็น
อืมเอากินรส
เออกินกิน
กินกินกินข่อยบ่ปานใดหรอกกินข้าวแล้วก็อันนั้นเลยมามา
อืม
อืมให้นั่งนั่นนี่แหละ
อืมอืม
เอากินแล้วกินกับหมูเอาไว้
เออหมูมานำบ่
จักแล้ว
มาเด้อพี่น้องเด้อ
เอาเลยครับ
ผู้ทุกคน
ต้องกล้วยครับ
ผักแล้วสิ
เอิ้นพี่เอิ้นน้องกินน้ำเด้อพอสิง
อืม
แซ่บเลยเนาะ
สุดยอดบ่
พอสิงแล้วรูปรอเด้อพอสิงพี่น้อง
อืม
แม่นแล้วมันบอก
อืม
อืม
เราบ่เชื่อข้อย
รอบ่
รอ
รอเสา
อยากคนไพ่
อืม
เอาแต่สิเนาะ
อืม
อืมเออ
มันเป็นแบบ โอเคกันเลยแซ่บๆมันนะ
อืมแซ่บขนาดทำไม
อืมอ่ะเอามาทั้งเงินร้านแน่ผสม
อันไหนโอ้เอารวดสบายสบาย
เออหอยบอกกินดิบอืม
อืม
อืม
แล้วรสถึงจอดหรอ
กระปูถ้าเพิ่นก็เฮ็ดกระปูสุกเนาะมันบ่แม่นอันกระปูดิบเด้อพี่น้อง
กินก่อนน้ำลายแตก
แซ่บแซ่บเบิ่งดูอันไทยลูกนะคะ
ไก่ลูกอันนกกระทา <laughs> ว่ามันมีแต่ไก่
โอ้
ใบตอง
เป็ดเด้
ใบตองเยอะ
ใบตองเยอะ
ตองเยอะ
อืมพอ
ครับรส
เออ ไปเอาจานหองให้ก่อน
อืมเห็นบ่
ว่าสั้นว่าชีเด้อพี่น้องเด้อกินน้ำยางน้ำตึงแซ่บ
อืม
เด็กสมหนังใหญ่
เขาว่ามีพริกเกลือบ่
ง่ายอยู่
ได้มีมีพริกเกลือนี่เอาของร้านเลย
ง่ายอยู่สำเนียง
ดูเด้อดูเด้อ
ขอยานครับ
ไงเจอรู้ห่อหาพันกีบหนึ่ง
แม่น
อืมง่ายอยู่
บ่มีเด้อซ้ำไว้เลย
บ่มีบ่มี
วันนี้ได้เห็นแล้ว
ว่าข่อยเห็นนะ
อืมอืมอืม
ก็เห็นอยู่
กินไข่ลูกน้ำกันไข่
เฮ็ดแบบเดียวกันกับไข่เป็ดมันเนาะ
แม่น
แม่น
แก้มแล้วค่ะนี่กูได้มากินเหล้า
อืม
โอ้ยมันเป็นนี่ก็กับแก้มมันเนาะไอ้เสียงนี่แหละอืม
มัก
แม่น
กินดอกขันแก้มนี่บ่คือไข่เป็ด
งาน งาน
เมาเลยขี้ข้านปอกโมมันเปลือกเลยดอก
เออแม่นอยู่
อืม
เพิ่นน่ะเพิ่นก็ม่วนกันนะเพิ่นบ่ได้คิดดอกเรื่องกับแก้มขอแต่ว่ามีอั่น
อืม
กินหลวงจากเบียร์เนาะไอ้เรื่องอ๋อ
อืมแซ่บอะไรสุดยอดเลย
อืม
นี่จานงองค่ะเอามาเก็บ
เออขอบคุณครับ
เอาหลายมน
ก่อนไม่แล้ว
หืมแล้วสวยเพราะ
ไม่แล้วอืมอืม
ก็เห็นเด้ออันนั้นแจ่วเกลือก็เห็นอยู่แจ่วพริก
เด้อ
อืมขออนุญาตถอดเสื้อกินยาก
เห็นแล้ว
อืมเอาที่สบายใจ
อืม
ทำลายแตก
เอาที่สบายโลดอืม
โอ้ยกินนี่คักๆเล่นแล้วแซ่บๆนะมวย
ม่วนเนาะเสียงหัวบ่ม่วนบ่เผ็ดเนาะ
อืม
เจ้าหัวคล้ายๆกับอันกับเบาเคกับอ้ายเคยก่อยมาอยู่สกล
อืม ครับ
เสียงก็อยากคล้ายเสียง
กันสาวมวยไทยติดตอนนั้นลงหันที่ทางเนาะ
อืมม่วนนะนะ
เออ อืมเนาะ
อืม
อืม
จานต้มลอยไปปุ่นให้ม่วนบ่
ไข่ด้านมันนี่
อืม
แข็งบ่มนเอาแม่มัน
กินกินกิน
มันได้ยินเสียงรถด้วยพี่น้องเพราะว่าเงี้ยนสาวมวยรับติดทางเลย
เด็กหน่อยเด็กเด็กน้อยมันยิ่งสองคนที่มันนั่งข้างมันก็จนสมมากกันแล้วมันหัวน่ะ
อืม
มันหักยานหัวมันยานเฮาอายเนาะมันก็หัวสองคนมันอยู่
งาน
ไม่แล้ว
อืมว่าเขารักษามารยาทเนาะ
ไม่แต่เฮาแล้วคนกันเองหัวควันกันนะ
อืม
ม่วนเด้อพี่น้องเด้อโซเลกันซื่อๆเด้อ
อืม
ม่วนม่วนกินข้าวซุ่มกัน
เอาเวทตกห้านกับบาทหลายหมองด้วยพี่น้องเลิก
อืม
มันเป็นห้านไม้เก่าย่างไปรู้มันแบบข้างล่างมันเป็นข้างล่างมันเป็นค่อยเนาะมันก็เป็นค่อยลงไปเลยเลยพี่น้อง
มาตกเวทีแล้ว
น้ำจิ้มก็แซ่บแล้วเนาะน้ำจิ้ม
เห็นเด้อเจียวเกลือเด้อ
รูปเครื่องโตเลย
ก็แซ่บ
เออเจียวเกลือเห็นแล้วเขาไม่มันดอก
เบรกบ่ทันเนาะ
อายุบ่ถือกล้องค่ะ
กล้องลงตารางพุ่นเหรอ
อืมข่อยยังอึ้งอยู่แล้วข่อยยังตกใจอยู่แม่นผู้ใดแน่มึงมาแม่นไอ้เพชร
แต่ว่ามันอย่างที่แหลกเอาสถานการณ์ไปเนาะ
แล้วคนนึกว่ารถชนแล้วมันพุ่งเข้ามาในพี่
โอ้
พวกคนเจ้าคนยังงงจะก็เห็นเลยเนาะอ้าวบ่เพชรก็ลงไปอย่างนั้นนะ
เออ
ไปโจมเอากี่แห่มันขึ้น
โอ้ย เออ มันมันเป็นแบบว่าร้านเพิ่นมันเป็นถนนควายลงที่แล้วเพิ่นเฮ็ดร้านอยู่นำควาย
กับไม่แล้วบ่เซ็กนะมันหลายปีแล้วไม่
แม่น ควายน่ะเลิกก็เบาเพชรอีก
ไม่มันดอกแล้ว
ไม่มันอยากดอกได้กระปูนะสองตัวสามตัวนี่ตัวมันมันนะปูขวด
ให้ซ่อนบ่ทำอะ
อืม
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 ซ่อนชนรถ
เออได้ได้ พอได้เรื่อง
ตำ ตำตำกล้วยครับผู้ใดบ่ไอ้เพิ่นว่าเป็นหยังเอาอะ
แบบ
อีปอบ
กรอบ
<laughs> ผู้เราเพิ่นว่า
อืมไปบ่กินตำกล้วยบ่ไอหรือเป็นผีปอบ
แม่นครับ
โอ้บ่เสียงกินคักเลยเนาะ
อืมแล้วกินแซ่บ
อืม
เห็นบ่
ย่านเป็นผีปอบ
เออ
เสียงรถบ่ขาดมื้อนี้วัน
มันหน่วยน้อยแล้วมันกินอย่างเนาะ
หักแซ่บ
อืมแซ่บอยู่
อืมกินบ่ไข่นกกระทา
บ้านเจ้ามีบ่
บ่มี
มีมีแหละแต่ว่ามันบ่มีไข่อั่นเป็นไข่ลูก
มันบ่มีลูก
อืม
มันเป็นไข่แบบเขาเจ้าต้มธรรมดาไหมจำได้
อืมอืม
แล้วไข่นกกระทาก็หลายปิ้งนกกระทาก็หลาย
อืม
อืมขอบคุณครับ มันนั่นมันระบาดไปหมดแล้วเนาะตอนนี้
อืม
เขาจะเอาเฮ็ดขายเลย
อืมขอโทษขออภัยด้วยขอยบ่ค่อยมีมารยาทปานใดนะคะกินกัน
เออเพราะมันเป็นหน้าตาเขาเองนะ
คนกันเอง
ก็เฮ็ดแบบเป็นธรรมดาเนาะไอ้เซ็งเนาะ
แม่นแม่น
อืม
อืม
ครอบครัวเดียวกัน
แม่น
เอาที่สบายใจโลดกิน มาเด้อพี่น้องเด้อ
ง่ายๆบ่ต้องเกรงใจกันดอก
แซ่บๆไข่ลูก
เดี๋ยวให้มีโอกาสให้สาวเมืองกับไอ้เซ็งไปเล่นทางพุ่นนำ
อืมมีโอกาส
เออ
ไปอยู่ครับไปอยู่
ก่อน
ไป
ไปนะ ไปนะ
เออไปนอนพุ่นอยู่พุ่นน่ะ
มีโอกาสอยู่
นอนเล่นไปเที่ยว
นอนยามเนาะ
มีโอกาสข้ามไปดินอยู่
อืม
ปล่อยให้คัดแต่มุกเปิดยังว่าคัดแต่ด่านเปิดบ่ได้เห็นฮอดมุกเลย
เออ แม่น
แต่ก่อนโควิดอีก
เอาข้ามไปเล่นพุ่น
อืมไปหากิน
ไปเลยนะอืมไป
แม่น
ไปหากินสองแปดหา
หากิน
พาไปกินแกงกระเบา
แล้วกูว่า
ไปเลยไปเลยเดี๋ยวเลี้ยงเอง
อืม
อืม
ไปกินหมูหันแกงกระเบามันขึ้นชื่อมุกดาหารเพิ่นเนาะ
อืมนั่น ใกล้กันบ่บ้านเจ้าหาแกงกระบอก
โอ้สี่สิบโลได้แล้ว
สี่สิบโลไปละ
อืม
หักทางดีเนาะ
ไปเติม
โอ้ทาง
ก็ดีแน่บ่ดีแน่แหละอืม
ดีแน่บ่ดีแน่กัน
เล่นตื้นๆใครอยู่
นี่แฮมบ่เคยกินหมูผหมูหันจักเทื่อ
เออเดี๋ยวพาไปกินมัน
อืม
อยู่บ้านกินแต่หมูปิ้น
เออ
อันเดียวกัน อันเดียวกัน อืม
อันเดียวกันเลย
อืม
แซ่บแห้งเนาะหลานสาวกว่านี้
ได้แล้วก็มากินแบบนี้เขาไม่มากินข้าวอืม
เพิ่นมักแต่ใดตัวอันไข่อันนี้ไข่มีลูกในหั่นน่ะ
อืม
แต่ว่าแต่กี้เพิ่นได้แต่ไข่เป็ดวันนี้เพิ่นได้กินไข่หน่วยน้อยๆหน่วย
ไข่เป็ดน่ะต้มยางมะตูมมันแซ่บแต่ยังบ่นัวส่ำไข่อันนี้เนาะ
เหนียวเหนียวๆเนาะ
แม่น
เอาหมากแล้วไอเป็ดจะมากิน
อืม
แบบยำมะตูมอะต้มแบบไม่ต้องสุกกับแม่ไอเป็ด
แตะเท่าใดอยู่บ้านเจ้าไข่เป็ดแตะเท่าใด
อืม ไข่
ขายว่าร้อยกว่าบาทไปหาชิป
ไข่เป็ดมันกินเหนียวกว่าไข่ไก่เนาะคันเราต้มใส่กันเนาะ
สิบห้าเออไข่กว่าบ้าน บ้านเฮา 70
อืม
ไข่เป็ดมันเป็นเหนียวๆนะ
เลยบน
ร้อยห้าสิบ
แซ่บ
ไก่เป็ดมันแซ่บอยู่แล้วไก่เป็ด
อันซีดน้ำปลาใส่ซีดอันแม็กกี้ใส่กินข้าวแล้วเนี่ย
แม่นแม่น
แม่นครับ
อยู่บ้านเฮานี่แตะหนึ่ง75ได้บ่เป็ด
อืม
ก่อนกินสู้แต่ไข่ไก่เป็นหมังอืม
ข้อยคันว่าเว้าสาธุคันว่าประเภทไข่เป็ดบ่ไข่ไก่น่ะบ่ปานใดคันไข่ลูกเขายังกินได้อยู่
อืม
ไข่ไก่ค่ะเสือมานะ
อันนี้น้ำจิ้มกินกับปลาหมึก จะได้น้ำจิ้มคนไทยสารมันมีสองจิ้มบ่
แม่นบ่ข่อยเห็นมาจากปันนี่ไข่ลูก
เออ เนาะ
เออ
กันกินอยู่เวียดนามเขาเจ้ามีมังหุงดองเห็นเนาะเสียงเนาะ
อืม
บักหุ่งดอง
กินกับอันนี้
บางหุงดองหมักแตงดอง
ไปเที่ยวเวียดนามเจ้าค่ะ ไปเห็นประเทศเวียดนามเจ้าตกใจเลย
มันเป็นอะไร
ก็สิว่าตกใจค่ะมันอ่าแบบว่าชุมชนรถจักรนะขี่รถกับบีบเกเป๊กปากเป๊กปากแบบ
อ๋อ
ผู้ใดเป็นโรคหัวใจนี่ไปเวียดบ่ได้เด้อมุน
เขาบีบเบบีบแต่รถ
จราจรเพิ่นน่ะเนาะ
ประเพณีเขา อืม
ประเพณีจราจรเพิ่น
ขี่ไปดีๆก็เก๊กกักเก๊กกักแบบว่าแข่งกันบีบอะนะบ้านเขาฮะ
ได้เป็นอะไรอยากไป
เขาขี่รถ
ไอ้เสียงเราไปตลอดเด้อเนาะครับ
ไกลบ่จากบ้านเขาไป
เขาขี่รถคือสิส้นกันนี่แหละหากบ่ส้น
ก็บอกไกล
จักโล
กันเด้อล่ะ
อืมเขาเขารู้จังหวะของเขาเนาะ
ขี่รถเออมันคือสิส้นกันนี่หากบ่ส้นกันบ้านเฮาสิบ่ตายได้ได้แล้วบ่วะ
แม่นครับ
จักโลไอเซ็งจากนี้ไปเวียดนะ
คันเราเราบ้าวนี่บ่ไกลเราบ้าว
ไกล
200กว่า
เอาอีเมียมาขับขามทางพระลานแล้วบอกข่อยแม่นแม่นบ่ครับ
แม่นๆ
เออ
ไกลบ่แม่นข้ามพะลันไกล
แต่ว่าเขาเรียนออก
ไกลพะลานไป
ไกลพะลานไป
เออไก่พระลานไปแต่
พะลานกับ
โอ้ไปทางเส้นพระรามบ่
ว่าเส้น เออเส้นพระลาน
อืม
โอ
พะลานก็มีแต่100โล
้
เออ
มันน่ะ
มันอีเลียนไปจนฮอดเลยแล้วว่าแม่นบ่ไอ้เส้น
เออแล่นสื่อ
240
เออ
ไปสุดพู้นแหละ
240โลแต่นี่ไป
สุดดินลาวครับพู้นแหละแล้วก็ต่อชายแดน
แม่นจนสุดดินลาวเป็นชายแดนเลย
ไอแดนเลยบ่
อืม
ใช่แล้วนะ
ไปแล้วแหละไปหลิน ไปกินข้าวอยู่ตลาดลาบาวข้าวเวียดนะ
อืม
มันแซ่บอยู่บ่อาหารเวียด
สุดยอด เขาเฮ็ดคักกันหารอาหารใหญ่ก็แซ่บเขาบอกอันจำกัดแนวกิน
จิ้มเลยก็แซ่บ
มันกินแบบแต่แซ่บอยู่ทั้งหมดมันหมักอยู่แล้วเนาะ
อืมคนมากมากไทยลูกนี่
อืม
เขาบอกจำกัดแนวกินเวียดนะเขาให้ได้หลาย
อืมแต่ว่าแปลกเนาะบัดไข่ไก่เขาคือบ่เฮ็ดเป็นไข่ลูกกินเทื่อนเนาะ
หมูเห็ดเป็ดไก่เป็นโตเป็นโต
มีคือกัน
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 มีคือกันอยู่แม่นบ่
มีคือกัน
อะไร
อืมแต่ว่าบ่ค่อยเห็นเนาะ
ไข่ไก่
ไข่ไก่
ไข่ลูกแบบเป็นไข่ไก่อะนะ
ไข่ลูก
<laughs> ตามไว้
อืม
ส่วนมากก็เห็นแต่ไข่เป็ด
มี
เพราะว่าไข่ไก่นี่มันมันสิเป็นลูกนำบ่ทันเด้
อืม
คนกินได้เด้กินดิบก็กินเด้
แม่นเอ้าอันเดียวผมมันกินดิบเลยเด้
แม่น
อันลวกนิดเดียวกินเลยเด้
ไข่จับออกมาจากห้างแล้วก็พับโต๊ะกินด้วยแหละคักแหละนะ
แม่นอยู่เวียดในตอนเช้าเขาบอกกินข้าวคือลาวได้
เออเดี๋ยว
หาข้าวกินบ่มี
ก็เห็นยัง
เขากินกับปุ้น
มันเสร็จ
อืม
กินกับเพเซนข้าวเปียกคอ
เบิ่งกล้องให้แซลมอนก่อน
โอ้ยพี่น้องแซ่บ
แซ่บแฮงโอ้ยโทษเด้อพี่น้องเด้อจะลืมเอิ้น
อืม
อืมแล้วคลิปนี้ไว้ส่ำนี้เนาะพี่น้อง
อืม
มันโหลดยาก จะบอดไม่คลิปหน้าครับ
บายดีพี่น้องบ๊ายบาย
อืม
จากช่องสาวมวยสมวนเจ้าได้เฮ็ดบูเนาะ
เออเฮ็ดอยู่ฝากฝากช่องต้องว่าชวนชิมพี่น้อง
ครับ ครับ ไปเบิ่งให้เย่มันแหน่เด้อครับพี่น้อง